อย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดเนี่ยก็คือว่าสมมุติว่าหมวดรักษาพยาบาลเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเบิกจ่ายจากหลายหน่วยงานซ้ำซ้อนกันไปซ้ำซ้อนกันมาหมวดเรื่องของ
ใช่ ใช่ครับ
การศึกษาก็เหมือนกัน หน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ทำถ้าอย่างทำอย่างที่ขึ้นเป็น Excel แล้วให้เห็นเป็นโครงข่ายใยแมงมุมเราจะเห็นความซ้ำซ้อนชัดเจนเลยนะฮะ
ครับ
แล้วมันจะประหยัดเงินงบประมาณไปได้เยอะประเด็นเรื่องนี้นะอาจารย์ ผมต้องชื่นชมพรรคก้าวไกลว่าเขาทำการบ้านขยี้เรื่องของงบประมาณมาดีมากแล้วก็เขาสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยควรจะเปลี่ยนชุดความคิดในการจัดทำงบประมาณได้แล้วแล้วก็บอกว่าเพิ่มเรื่องของ
ครับ อืม
Social Safety Net ให้มากขึ้น แล้วเขาก็เหมือนกับตั้งเป็นปุจฉาวิสัชนาไปในตัวว่าอ้าวถ้าเกิดเราอยากจะให้คนไทยมีสวัสดิการสังคมที่ดีอย่างฟินแลนด์อย่างสวีเดนเนี่ย อาจจะถูกโต้แย้งว่าเราไม่มีขีดความสามารถในการจ่ายภาษีอย่างที่ฟินแลนด์สวีเดนจ่าย เขาโชว์ตัวเลขขึ้นมาอันหนึ่งอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุชัยเขาบอกว่า Return on Tax เนี่ยเอามาเทียบกันดูเลยว่าคนไทยได้ Return on Tax จากรัฐเนี่ยเท่าไหร่แล้วคนสวีเดนได้เท่าไหร่เขาบอกว่าคนสวีเดนจ่ายภาษี100เนี่ยเขาได้ Return จากรัฐเนี่ย49 บาท แต่คนไทยได้ไม่ถึง10
อืม
บาท แล้วอย่างนี้มันคืออะไร แล้วเขาก็แนะนำเสร็จสรรพว่าอย่างที่จำนวนข้าราชการมันอ้วนเนี่ยกพ.ก็ดีกพร.ก็ดีต้องทำหน้าที่ในการจะรีดไขมันยังไงแล้วก็จัดโครงการ
ครับ
Early Retire ลดขนาดหน่วยราชการลงมาเงินตรงนั้นเนี่ยมันจะได้มาดูแลเรื่องสวัสดิการของชาวบ้านได้
ใช่ ถูกต้องครับ
เนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุเป็นผลแต่ก็ยังไม่เห็นอะไรอยู่ในการจัดทำงบประมาณเลย
ครับ ถ้าให้ข้าราชการทำลืมไปเถอะครับพี่
ตรงนี้ ครับ
<laughs> ไม่มี
<laughs>
เขาไม่ทำเพื่อลดขนาดตัวเองผมยังจำได้ครับตอนนั้นที่มีการสมัยคุณทักษิณเนี่ยเขาจะให้ตั้งอะไรอะ
เออฮะ อืม
หน่วยงานอันนึงกระทรวงเหมือนทางหลวงชนบทอย่างเงี้ยนะฮะกรมทางหลวงชนบทตอนนั้นนะครับกรมทางหลวงชนบทก็ให้ตั้งขึ้นมาเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาแล้ว5ปีให้ยุบนะ
ครับ อืม ครับครับ
5 ปีให้ยุบไปเอาคนมาจากนู่นจากนี่นะครับ ฝั่งข้าราชการพอครบ5ปีก็ทำกันจนกระทั่งอยู่กันจนทุกวันเนี่ยครับครับ
อืม <laughs> ราชการเกิดแล้วไม่มีตายครับ
เมื่อก่อนงบทางหลวงอย่างเดียว ใช่เมื่อก่อนนี่งบทางหลวงอย่างเดียวมันก็หลายหมื่นล้านอยู่แล้วนะครับพอมีทางหลวงชนบทแจ๋วใหญ่เลยเพราะว่ามันเบิ้ล
อ่าฮะ ครับ อืม
<laughs> ทางหลวงชนบทกับทางหลวงปกติแยกจากกันซึ่งผมก็ไม่รู้เขาจะวัดด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นก็กลายเป็นกรมขึ้นมาอีกกรมหนึ่งครับ
ครับ อ่าฮะ <laughs> ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะถ้าให้ข้าราชการทำตัวเขาเองใครจะทำครับนะครับ
อ่าฮะ เออ
คนทำก็เจ็บตัวนะฮะโดนด่าเพราะนั้นก็ต้องใช้คนนอกไปทำนะครับครับ
อืม ครับ อืม อืมถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเราคงจะหวังอะไรไม่ได้กับงบปี66เหมือนกับที่ก็คาดหวังอะไรก็ไม่ค่อยจะได้เหมือนกันสำหรับปี ที่ผ่านๆมาแล้วใช่ไหม
ครับ
อาจารย์สุรชัยช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อยสิฮะหวังได้ไหมฮะกับปากท้องชาวบ้านเนี่ยอย่างเราเนี่ยฮะ
ที่สุดแล้วก็ ถกกันไปเถียงกันมา
เออ
เสนอกันไปว่ากันไปติงกันมาเนี่ย
ครับ
มันก็ออกมาในกรอบเดิม
ใช่
อืม
แล้วก็ในที่สุดก็ผ่านไป
อืม
ปีแล้วปีเล่า
อืม อืม
คือว่าจริงๆอันนี้ผมคิดว่ามันคงไม่สามารถแก้ได้หรอก
ครับ
แล้วก็จริงการกรอบการตั้งงบประมาณแบบนี้ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องแก้ก็ได้นะ
อืม
มองกลับกันนะคือเมื่อมันแก้ไม่ได้ก็อย่าไปแก้
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันหายไปคือ
อือฮึ อืม
แนวคิดหรือพาราไดม์ของ
อืม
ผู้ใช้งบประมาณเนี่ยหน่วยงานทั้งหลาย
ครับ ครับ
มันสะสมแนวคิดเดิมๆไปตลอดอย่างเงี้ย มันก็จะสวนทางกับภาวะที่มันเกิดวิกฤตโควิดก็ดีหรือสงครามก็ดีซึ่งมันไม่อยู่ในภาวะ
อือฮึ อืม
สบายๆปกติเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ใช่
อันเนี้ยที่ผมรู้สึกว่า แหมถ้าจะพูดแรงๆก็อาจจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือน
อือฮึ
ภาคเอกชนหรือภาคประชาชน
อืม
เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบ จาก วิกฤตทั้งหลายเนี่ยที่ว่ามันแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยแล้วมันกระทบปากท้องเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
แต่การวางงบประมาณหรือหน่วยงานต่างก็ทำเหมือนว่าเกิดหรือไม่เกิดมันก็คือปกติไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน
ใช่ ใช่
กรอบการคิดหรือว่าอะไรที่จะคิดเพิ่ม คิดเผื่อคิดเพิ่ม ไม่ค่อยเห็นนะ อาจารย์อารักษ์กับบ๊วยว่าไหม
อืม
ครับ
ผมย้อนกลับมาเรื่องภาษี
ใช่ ครับ
เอาละภาษีเนี่ยกรมสรรพากรเนี่ยเป็นรายได้หลักเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าใช่อ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปหวังพึ่งแต่ว่า
ครับ
จะได้ตัวเลขเท่านั้นเท่านี้จากเศรษฐกิจที่มันดีขึ้น
ฮะ
จะได้เท่านั้นเท่านี้จากการบริโภคภาษีแวตมันเยอะขึ้น
อือฮึ
จากเศรษฐกิจธุรกิจทำ วิธีคิดแค่นี้มันก็ใช่ไง
อืม
แต่ว่ามันต้องไปหามุมอื่นที่จะทำให้ ทำยังไงให้ คนอยากเข้ามาในระบบภาษี
ใช่ ใช่
อยากเข้ามาจดจากบุคคลไปเป็นนิติบุคคลซะ
ครับ
แต่
อืม
คำถามผมคือว่ากรมสรรพากรจะมาคิดเรื่องพวกนี้ไหม
อืม
ทำยังไงให้ ecosystem ในการจดบริษัทอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึง จาก 70,000 กิจการเป็น
ครับ
200,000 เป็น
อืม
300,000 เนี่ย
อ่า ครับ
ถามหน่อยว่าเป็นหน้าที่ใคร
อ่าฮะ
สรรพากรก็จะบอกไม่ใช่หน้าที่เขา
หน้าที่กระทรวงพาณิชย์ หน้าที่กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์บอกเขาเป็นนายทะเบียน
อ่าฮะ
การออกมาตรการกระตุ้นใดๆมันมีผลใหญ่หลวงมากต่อรายได้แผ่นดินแต่
อืม
เฮ้ยหน้าที่ใครวะ
อืม
ผมก็อยู่มาดูมามันก็เลยปล่อยมา
อือฮึ
70,000 65,000 70,000 72,000 เนี่ย
อืม
เป็นแบบนี้ทุกปี
ครับ
บ้านเราในจดบริษัทจริงๆนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์พี่บัวเชื่อไหม
อืม
850,000 เองนะ
อ๋อครับ
บริษัทเนี่ย 850,000 นะนิติบุคคลน่ะ
ครับมีแค่นั้นเองเหรอ
มีแค่นี้เอง
โอ้โห
ที่บอก SME มี3ล้าน เขาสำรวจได้3ล้านสำรวจไม่ได้อีกเท่าไหร่ไม่รู้นะ
เออ เออ
อืม
แต่ว่าจดทะเบียนจริงๆนะ
ครับ
850,000 บวกลบนะฮะกลม
โอ้โห เออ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 โอ้
ๆแล้วจริงๆเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า เขาบอกว่าประมาณ
ครับ
20% ที่ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ยื่นงบ
อืม ก็ตายไปแล้วเกือบ 200,000
ไม่ได้ทำธุรกิจ
เออฮะ
ครับเพราะฉะนั้นมันน้อยมาก
ครับ เออ
ก็รายได้มันมาจากอะไรมาจากค้าขาย
ครับ อืม
แล้วคุณไม่ทำให้คนเข้ามาค้าขายเยอะๆ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยผมเลยตั้งคำถามว่าเฮ้ย แต่ละกรมแต่ละกรมมีเบิกค่าจ่ายมีรายจ่ายมีโครงการมีกิจกรรมแต่กลับไม่มีการตั้งเป้าที่จะเพิ่มจำนวนผู้ประกอบการ
อืม ครับเออเออเออ
มาคุยเรื่องหลักพัน 2,000 3,000 นี่เล็กน้อย
<laughs>
นะครับอีคอมเมิร์ซหลักคุยหลักหมื่น
อืม
20,000 นี่ถือว่า
เออมันเหมือน
กระจอก
ไปดู
เอ๊ะมันเหมือนนายกรัฐมนตรีเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
แพลตฟอร์ม Shopee ไปดูแพลตฟอร์ม Shopee 3 ล้านกิจการ
อืม
เออ
อืม
ครับ
นี่คือขั้นต่ำ minimum ก็เลยนะ
เออฮะ
ครับ
อาจารย์แล้วมาพูดถึงปีหนึ่ง
เออ
20,000 30,000 กิจการนี่ถือว่าแบบ
อืมอืม
อืม
baby baby
ครับ เออ
จริงไหมฮะ
ทำไมนี่เหมือนกับข้าราชการมองนายกเป็นไวกิ้งเหรอ ฮะ
เนี่ยผมว่าท่านนายกอาจจะบางทีท่านดูทุกเรื่องไงแต่ว่า
ครับ
พอหยิบตัวเลขตัวนี้มาผมก็เลยบอกว่า กลายเป็นว่าท่านอาจจะถูกมองว่าโจมตีว่าเฮ้ย
เออ เออ
มันจุ๋มจิ๋มไปหรือเปล่าตัวเลขมาคุยอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ใช่
ครับ
เสียที่ท่านอีกนะ
อ่า
ถ้าเป็นท่านเป็นประธานสสวซึ่งถือว่าขับเคลื่อนนโยบายสสวเนี่ยถือว่าเป็นสภาพัฒน์
ครับ อืม
SME นะ
ครับเออ
อืม
เขานี่โคตรใหญ่เลยนะเกี่ยวกับ
เออ
ยุทธศาสตร์มาตรการนโยบายขับเคลื่อน SME
อืม อืมอืม
แต่ตัวเลขถ้าออกมาอย่างนี้ท่านนายกโดนตำหนิ
อ๋อมันจุ๋มจิ๋มมันหน่อมแนมเหลือเกินอ่าฮะ
ผมบอกท่านนายกเลยพรุ่งนี้นะท่านนายกให้เลขาสั่งไปเลยว่าเฮ้ย
ครับ อืม อืม
ให้คนทำยังไงก็ได้ให้เด็กรุ่นใหม่มาจดบริษัทปีนึงอย่างน้อยๆ 300,000 กิจการ
อืม
อืม
ครับให้โจทย์ไปเลยเออ
แล้ว อีกอันนึงเด็กรุ่นใหม่ที่ค้าขายอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนอีคอมเมิร์ซไม่อีคอมเมิร์ซแหละ
ครับ อืม อืม
ขายเองขายตรงเป็น
อืม
dropship เป็นอะไรไม่รู้
อืม อืม
ไปเอามาจดบริษัทให้ได้1 ล้านกิจการ
ครับเออ
เพราะเขาอยากจดนะครับไม่ใช่ไม่อยากจด
ครับ
แต่มันรุงรัง
เออ ครับ
ไปเล่นเขาเรื่องภาษีย้อนหลังเขาไม่อยากจด
เออเออฮะ
แล้วจดไปก็กู้ยาก
ครับ
สุดท้ายมันพันกันไปหมดเลยก็บอกลงใต้ดินดีกว่า
อ๋อจดไม่จดไม่ได้มีส่วนกับการได้รับสินเชื่อสภาพคล่องเลย
ก็เกณฑ์สินเชื่อธุรกิจทุกแบงก์เลยก็ต้องมี3 ปีขึ้น
เออ อ๋อต้อง3 ปีเออ
มีเบาที่สุดเคย1ปีขึ้น
ครับ
ก็คือแบงก์รัฐ
อืม
ยังพออารมณ์อร่วย1ปีขึ้นแต่ขอโทษนะ1ปีแรกเขากำเงินล้านหนึ่งมาจดบริษัทไปแล้วนะ
อืม อืม ใช่
ครับ
เออมันต้องเสี่ยงด้วยกันหน่อยสิมันเข้ามาเสี่ยงด้วยกันหน่อยสิเออ
เฮ้ยคุณต้องคิดนะ เอาวันนี้ท่านนายกครับ
ครับ
ท่านนายกประกาศสิครับว่าถ้าจดบริษัท1
อืม
ล้านเอาแบงก์รัฐมาให้กู้
อืม
standby วงเงิน
เออ
OD ไปอีกล้านหนึ่งเลย
เออในอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน5%ในช่วง5 ปีแรกเออ
ไม่เกิน 5% พอเอาไหม ถ้าอย่างนี้คนจะแห่มาจด
เออฮะ ครับ
เฮ้ยคุณลงทุนจริง1 ล้านนะเรามีวงเงินให้คุณอีก1
เออ
ล้านสภาพคล่องเพราะฉะนั้นคุณ invest ไปเลย1
เออ ครับ
ล้าน
อืม อืม
working cap เราเตรียมไว้ให้
อ่า
ถ้าอย่างนี้เด็กรุ่นใหม่ใครไม่จดเฮ้ยค่าจดฟรีไปเลย
ใช่ เออ
ฮะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ภาษีต้องจ่ายนะ
อืม
แต่เมื่อมีวงเงินดอกเบี้ยถูกไว้ให้
อืม
standby เป็น working cap ให้
ครับ
กล้าประกาศอย่างนี้นะเด็กมาแน่นอนครับ
เออ เออ ใช่ใช่